สวัสดีครับผม ช่างเอ็มมีดพันไทยนะครับ หรือไอเอ็มคนบ้านนอกนะครับ หลังจากที่ผมทำคลิปมาตั้งหลายคลิปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็คนติดตามก็80กว่าคนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามผมนะครับ ชื่อจริงผมก็จะมาแนะนำตัวผมนะครับ ชื่อเล่นผมชื่อเอ็มนะครับ อายุ22ปีนะครับ ก็ ทำมีดเป็น งานเสริมครับ แล้วก็เป็นช่างตัดผมด้วย ส่วนงานหลักก็ผมทำงานอยู่โรงงานนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ผมเป็นคนชอบมีดด้วยไงครับ ผมก็เลยว่า ผมก็มาสะสมดีกว่า มา แรกเริ่มจาก ชอบก่อนความชอบมาก่อนแล้วก็เริ่มสะสมนะครับ คือแบบว่า หันมาทำมีดได้เพราะว่าแบบ เหตุผลอันนี้นะครับคือ แล้วส่วนใหญ่เมื่อก่อนผมจะซื้อมาเป็นแบบ ทำด้ามทำฝักอะไรมาเรียบร้อยแล้วคือซื้อแบบสำเร็จมาคือ เราซื้อมาเราใช้งานอย่างเดียวเลยนะครับ คือ ราคามัน ค่อนข้างสูงนะครับ ก็เลยว่า เรามาลองทำเองดูไหม เราก็จะเสียแค่ ค่าของนะ เราไม่เสีย ค่าช่างนะ ก็เลยว่าลองซื้อมา แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะสั่งใบที่ไหนนะตอนแรกก็ซื้อในลาแบบสด้ามา ผมไม่รู้ว่าเป็นมีดของค่ายไหนนะ แต่ว่าเป็นรูปสัญลักษณ์ สอเสือตัวเดียวครับ ซื้อมาประมาณ9นิ้วนะครับ ก็เริ่มศึกษาดูใน YouTube มาก็ทำยังไงนะเนี่ยผมก็เลยว่าลอง ทำดูนะครับ คือ ผมบอกตรงคือแบบไม่สวยเลยอะครับ คือแบบ ในความคิดอีกอย่างหนึ่งพอเราทำเสร็จก็ อีกอย่างหนึ่งครับ แล้วผมก็ ทำไมมันเป็นแบบอย่างนี้วะทำไมมันแบบ ไม่สวยวะเนี่ย ผมก็หยุดทำไปพักหนึ่งแล้วก็ศึกษา แล้วก็เริ่มพัฒนาฝีมือมาเรื่อยๆครับ เริ่มจาก0ไป1จาก1ไป2ประมาณนี้ครับผมก็เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆ จนถึงวันนี้ก็ทำเป็นอาชีพเสริมได้นะครับ แล้วก็ช่วงวันนั้นผมก็ศึกษาใน YouTube ด้วยนะครับ ก็ดูในหลายๆช่างหลายคนเขาก็ไม่สอนเท่าไหร่นะครับ จนผมได้ไปเจอช่องชื่อว่ามน ขออนุญาตเอ่ยชื่อพี่เขานะครับ ชื่อช่องว่ามนชัยคมในฝักนะครับ คือ เราไปดูว่า มันทำยังไงกัน คือพี่เขา อธิบายคือแบบละเอียดมากครับ จากผมที่ทำอะไรไม่เป็นเลยอะที่จะทำแบบไม่สวยก็ ก็เอา ความรู้เขาอะมาปรับเปลี่ยนกับความรู้เรานะครับ คือผมจะเวลาผมจะทำฝักอะไรทำฝักลำดับเนี่ยผมจะร่างแบบก่อน ร่างแบบก่อนก็เอามีดหรือว่าเลื่อยก็ได้มาตัด มาเลื่อย ให้เป็นทรงก่อนนะครับแล้วก็ เราก็ทำตามวิธีของมันต่างๆนะครับ จนได้มีดมาเล่มหนึ่งนะครับ แล้วก็จนมาถึงทุกวันนี้ก็แบบ ต้นเริ่มจาก รับซ่อมกันนะครับ ก็มีคนแถวบ้านว่าเอ้ย มีดด้ามหลุดบ้าง อยากทำฝักบ้างเนี่ยหรือว่า เอามีดมาให้เราฝนบ้างเนี่ยก็ รับงานแถวบ้านจนแบบ มี คนคนหนึ่งอะครับเขาทักว่า เราแบบมีแววนะมีแววด้านนี้นะคือแบบ เคยมีหมอดูมาทักผมว่าเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยเรียนผมก็ไปเที่ยวงานอำเภอนะครับ คือหมอดูเขาเรียกเขาว่าผมอะ ไม่วันใดก็วันหนึ่งอะถ้าถึงอายุ20 กว่านะครับ ประมาณ 22 23เนี่ยผมจะทำงานเกี่ยวกับศิลป์ ผมก็ยังไงวะเราก็ไม่ได้ชอบงานศิลป์แบบสักหน่อยนะครับ เขาบอกว่าผมจะทำงานเกี่ยวกับของมีคมนะครับ เอ้ยผมคิดว่าเอ๊ะคงแบบไม่ใช่หรอกพอ มาถึงวันนี้ผมก็ นึกถึงคำพูดวันนั้นทำเกี่ยวของมีคมอ๋อเราทำเกี่ยวกับมีดนี่เอง แล้วก็แต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยรับงานมีดเท่าไหร่นะครับ ถ้าอยาก ส่งมีดมาทำให้ส่งมีดมาให้ทำก็ส่งมาได้นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าผมทำงานหนักด้วยช่วงเย็นมาผมก็ทำให้นะครับ แล้วก็ อะไรนะลืมครับโทษทีนะแล้วก็ ที่หมอดูเขาทักน่ะคือเขาทักแบบแม่นมากนะครับ แล้วผมก็ถ้าวันใดวันหนึ่งผมแบบยังไงอะ ตั้งตัวได้เมื่อไหร่คือผมก็จะทำอาชีพนี้แหละครับ ไม่ตัดผมก็ ทำมีดรับซ่อมมีดนั่นแหละครับ หรือว่าใครที่ว่ามีดที่บ้านไม่คมก็ ทักเฟซส่วนตัวไม่ได้นะครับคือผมจะเขียนไว้หน้า YouTube นะครับ ก็มี ID ไลน์ด้วยว่า ใครอยากส่งมีดมารับหรือว่าส่งมีดมาทำนะครับ ก็สามารถส่งมาทำได้นะครับ ก็มีหลายประเภทนะครับ รับมีด รับประกอบ แล้วก็ รับ ซ่อม รับฝนมีดด้วยนะครับ ว่าเป็นงานต่อเล่มหรือว่าเป็นงานถ้ามี 4-5 เล่มผมก็คิดราคาต่อเล่มนะครับ ถ้าเป็น10เล่มขึ้นไปผมจะคิดราคาเหมานะครับ ก็ไม่ได้ใช้เครื่องนะ ผมใช้หินเลยนะครับ วันนี้ก็ ผมขอมาลาเพียง เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณ 80 คนติดตามที่มาติดตามผมนะครับ สวัสดีครับ